สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอพิเศษนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงกันในเรื่องของการเงินการงานความรักของชาวราศีธนู ในไทม์ไลน์ช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกบอกว่าอะไร ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ของ Justice ค่ะ Justice เป็นพลังงานไพ่ที่พูดถึงการคุยการเคลียร์การตกลงเอกสารสัญญา นะแล้วก็เป็นพลังงานไพ่ที่ เขาเรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามศีลธรรม Energy ของความเป็น Justice ขึ้นใบแรกของชาวราศีธนูเลยแปลว่าในตอนนี้เวลานี้ชาวราศีธนูมีเรื่องต้องเคลียร์ไหมมีเอกสารสัญญาต้องทำหรือเปล่าหรือว่านะเรากำลังรออะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหรือราชการอยู่หรือเปล่านะ พลังงานไพ่ Justice ขึ้นมาเป็นไพ่ของ ใบแรกของชาวราศีธนูนะคะ พลังงานไพ่ออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะ ไพ่ของเด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่ของ Hermit Hermit ตก Justice แบบเนี้ยขอโทษค่ะไพ่เด็กถือถ้วยตก Justice แบบเนี้ยแปลว่าสอบได้สอบติดนะ พลังงานไพ่ของ Hermit ค่ะ Hermit ไพ่ของ King ถือดาบค่ะ แล้วก็พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ Queen ถือดาบ5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะไพ่เป็นไพ่ของ10ดาบ King ถือดาบ นะคะ King 10ดาบ King ถือดาบอย่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงานนะคะอย่าขัดแย้งนะคะอย่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงานงั้นเดี๋ยวได้ไปเริ่มงานใหม่แน่เลยเนาะ ไพ่เป็น The Star ค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ สี่เหรียญค่ะสี่เหรียญ อาจจะมีคนที่แบบว่าไปเกี่ยวข้องกับการกู้ยืมได้นะ กู้ยืมได้นะ แล้วก็8คทาค่ะแต่ปัดมองว่าถ้าเป็นเรื่องของแบบการกู้ยืมอ่ะอาจจะแบบไม่ผ่านก่อนนะแล้วถึงจะผ่านตอนหลังเนาะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการสอบได้สอบติดสอบได้นะคะ สอบได้ถ้าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเงินเข้าหลายทางแต่ว่าต้องวางแผนการเงินด้วย ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพหรือการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์เป็นโหมดเหมือนประมาณว่าอยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนถ้าไม่ได้ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนก็น่าจะ ไม่เลือกนะน่าจะไปเลือกใหม่นะดูตามไพ่ที่จะเป็นทรงประมาณนี้นะสิ่งที่คุณกำลังอาจจะตั้งเป้าหมายไว้ในตอนนี้เวลานี้คุณก็คงจะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆหรือห่างๆคือการบอกลากับใคร เลิกรากับคนที่ ไม่ชัดเจนก็ได้ไม่เคลียร์ก็ได้ หรือว่านะปิดจบนะปิดจบกับคนคุยที่เราไม่ได้รู้สึกมี passion หรือว่า มีความแตกต่างกันไปก็ได้นะ ตัวเรามีมุมความคิดหรือเป้าหมายที่ต้องการเริ่มต้นแบบ ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามศีลธรรมอะ ถ้าคุณไปเจอคนไม่ชัดเจนคนไม่เคลียร์คุณก็อาจจะไม่อยากเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ได้นะแล้วก็อาจจะ ไปเจอแบบเขาดูไม่มีภาพอนาคตหรือความมั่นคงหรือคำตอบที่ทำให้เรารู้สึกว่า ควรจะพูดคุยศึกษาดูใจกันไปต่อนะพอคุณเคลียร์ไปแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ ในข้อนี้คุณก็อาจจะ save ตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆแบบนี้ได้นะเพราะว่าอย่างที่ปัดบอกไปอ่ะสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือการเริ่มต้นที่ดีนะสองใบนี้ การเริ่มต้นที่ดีการเห็นคุณค่าในตัวเองต้องการการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามศีลธรรมอันนี้คือพลังงานความคิดของความเป็นชาวราศีธนูนะคะ ใครที่รอในเรื่องของการสอบได้สอบติดหรือว่าเอกสารสัญญาอาจจะมีพลาดในครั้งแรกก่อนได้นะคะแล้วก็ถึงจะผ่านพ้นได้ในครั้งต่อไป นะคะแล้วก็ถ้าใครที่ จะต้องมีเรื่องระมัดระวังปัดว่า ระวังก็คือระวังขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงาน อันนี้เป็นข้อควรระวัง หรือถ้าจะต้องเป็นเกณฑ์การเลิกลา ต้องเป็นเกณฑ์การเลิกลากับความสัมพันธ์ที่มันดูแบบเป็นอาการตามที่ปัดบอกไปเมื่อกี้นะคะมีเรื่องอื่นให้ระวังอีกไหมหรอ ถ้าเป็นสุขภาพจะไปตกคำว่าสุขภาพผู้รักผู้ใหญ่นะคะ สุขภาพของผู้รักผู้ใหญ่ ตอนนี้ดูเหมือนว่า เราจะต้องแบบ ทำอะไรให้มันดูแบบเป็นทางการมากขึ้นเนาะ ถูกต้องตามกฎหมายมากขึ้นเป็นทางการมากขึ้น มีการก้าวหน้าพัฒนามากขึ้น เอาระบบระเบียบ หรือเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาตรการ เอาเงื่อนไขกติกา เข้ามาทำให้ตัวเราเนี่ยดูมีมาตรฐานมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นขยับขยายมากขึ้นนะ บางคนก็อาจจะแบบพยายามไปสอบวารันตีสอบอะไรที่มันเป็นแบบใบรับรองอะไรอย่างเงี้ยได้นะเพื่อให้ตัวเองแบบว่าดูแบบ ได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้นหรือว่ามีความมั่นคงมากขึ้นก้าวหน้ามากขึ้น อันนี้ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ เดี๋ยวดูไพ่ของ คำแนะนำและบทสรุปค่ะ พลังงานไพ่คำแนะนำและบทสรุปใบแรกเป็นไพ่ของ9เหรียญค่ะเราเลือกได้สวยเลือกได้แต่ไม่เลือกใครเลย8ดาบค่ะเครียดคิดมากกังวลใจถ้าคุณไม่เจอคนเลือกใครเลยคุณก็คงแบบไปเลือกคนใหม่แล้วล่ะแม่ นะคะแล้วก็ถ้าเห็นไหม หล่อเลือกได้สวยเลือกได้เครียดคิดมากกดดันคือรักเขานะรักเขาชอบเขา ต่างไม่ลงตัวมีสเปซมีกำแพงให้พยายามอยู่ฝ่ายเดียวคือมีข้อดีมีข้อเสียอะไรแม่รู้หมดแหละแต่นะคะ โมเมนต์ก็คือ ไทม์ไลน์นี้เป็นไทม์ไลน์ที่แบบขอเคลียร์นะ เพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะไปต่อหรือว่าไปโฟกัสอันอื่นดีนะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของ ถามว่าไพ่วันนี้พูดถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ถ้าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแปลว่าคุณต้องการได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าเดิม แล้วก็การเงินที่ดีกว่าเดิม หรือเอกสารสัญญาที่การงานนั้นให้เอกสารสัญญาหรือวารันตีด้านความมั่นคงหรือความถูกต้องให้กับคุณได้ นะคะ กับข้อ2ก็คือ คุณอาจจะกำลังแบบ มีความอยากกู้หนี้ยืมสินหรือเคลียร์หนี้เคลียร์สินก็ได้ ซึ่งคุณก็ทำได้สำเร็จนะ ถ้าเป็นเรื่องของอะไรนะ เงินเงินทองทองใช่ไหมที่ปันบอกไป ก็ได้นะไพ่ก็ตอบว่าได้นะ พลังงานไพ่คำแนะนำและบทสรุปยังพูดถึงการที่ตัวคุณกำลังเดินหน้าในทิศทางที่ถูกต้องน่าจะดีกว่า แล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ด้วย เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิต การงานการเงินหรือความรักก็ตาม ถ้าคุณโฟกัสผิดที่ แล้วมันไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรมกับตัวคุณ มันก็จะพาเราไปผิดที่ผิดทางได้นะแม่ ซึ่งในไทม์ไลน์นี้ ถ้าเราโฟกัสถูกที่ โฟกัสว่าเรื่องนี้จะต้องมีความก้าวหน้าพัฒนามั่นคง นะเกิดความยุติธรรมหรือสิ่งที่ดีกับตัวเราได้ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะ ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์pathora99 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า